สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมช่อง เค พี Invest นะครับ ฝากส่งกำลังใจ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้นำความรู้ข่าวสารมาฝากกัน เรามาว่ากันเรื่องทองคำกันดีกว่าครับ ช่วงนี้ใครตามข่าวเศรษฐกิจ คงจะเห็นราคาทองคำพุ่งแรงจริง ๆ และมีข่าวหนาหูว่าธนาคารกลางทั่วโลกกำลังตุนทองคำกันยกใหญ่ วันนี้เราจะมาลองสำรวจกันว่า ทองคำสำรอง Gold Reserve คืออะไรกันแน่ และทำไมจู่ๆมันถึงกลับมาสำคัญนัก รวมถึงใครเป็นคนถือเยอะที่สุด ก็น่าสนใจนะครับว่าในยุคดิจิทัลมากๆ แบบนี้ทำไมสินทรัพย์ที่ดูเหมือนจะเก่าแก่อย่างทองคำถึงยังดูมีอิทธิพลมากๆ ในระบบการเงินโลกอยู่เลย ทองคำสำรองก็คือ ทองคำที่ธนาคารกลาง หรือพวกสถาบันการเงินระหว่างประเทศถือครองไว้ และจัดเป็นส่วนหนึ่งของสินทรัพย์ในทุนสำรองระหว่างประเทศ หน้าที่หลักๆ ของทองคำสำรองก็เพื่อค้ำประกันความมั่นคงทางการเงิน และสร้างความเชื่อมั่นให้ค่าเงินของประเทศนั้นๆ ข้อมูลที่นำมาใช้นี้มาจากหลายที่ ทั้งรายงานของสภาทองคำโลก ดับเบิลยู จี ซี และบทวิเคราะห์ข่าวต่างๆ ถ้าจะถามว่าใครมีทองคำสำรองเยอะที่สุดตอนนี้ ภาพรวมยังชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกานำโด่ง โดยมีมากกว่า แปดพัน ตัน ตามมาด้วยเยอรมนีประมาณ สามพันสามร้อย กว่าตัน ที่น่าจับตาคือกลุ่มที่ตามตามมานอกเหนือจากประเทศยุโรปเดิมๆ อย่างอิตาลีและฝรั่งเศสแล้ว รัสเซียกับจีนก็ถือครองใกล้เคียงกันมากแล้วที่ประมาณ สองพันสามร้อย ตัน ซึ่งสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ โดยสวิตเซอร์แลนด์ อินเดีย และญี่ปุ่นก็อยู่ในกลุ่มท็อปเหมือนกัน แสดงว่าไม่ใช่แค่ประเทศตะวันตกแล้วที่เน้นถือทองคำ ส่วนของไทยเราก็มีอยู่ไม่น้อย ประมาณ สองร้อยสามสิบ กว่าตัน และยังติดอยู่ในกลุ่ม ยี่สิบ อันดับแรกของโลกด้วย คำถามสำคัญคือทำไมธนาคารกลางทั่วโลกถึงพร้อมใจกันเข้าซื้อทองคำเยอะขนาดนี้ ปัจจัยหลักๆ คือ ทองคำถูกมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven ท่ามกลางความไม่แน่นอนสูงๆ ในปัจจุบัน ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การเมืองโลกและความขัดแย้งต่างๆ เหมือนเป็นหลุมหลบภัยเวลาเกิดวิกฤต ใช่เลยครับ อีกเหตุผลที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการกระจายความเสี่ยง โดยเฉพาะความพยายามจะลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือที่เรียกว่า de-dollarization ซึ่งได้ยินบ่อยขึ้น สิ่งนี้เห็นได้ชัดในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ และบางประเทศในเอเชียตะวันออกกลางที่เริ่มทำกันแล้ว การลดการพึ่งพิงดอลลาร์นี่เอง ที่ทำให้ทองคำกลับมามีบทบาทสำคัญ เพราะทองคำมีคุณสมบัติรักษาคุณค่าในตัวเอง ไม่ได้ขึ้นกับคำสัญญาของใครเหมือนพันธบัตร และไม่มีความเสี่ยงเรื่องคู่สัญญา counterparty risk นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันผลกระทบจากเงินเฟ้อได้ดีด้วย และสุดท้ายการมีทองคำเยอะๆ ก็ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือทางการเงินให้ประเทศนั้นๆ แนวโน้มการซื้อทองคำนี้ชัดเจนมาก ข้อมูลระบุว่าตั้งแต่ปี สองพั พันยี่สิบสอง ธนาคารกลางทั่วโลก ซื้อทองคำสุดปีละกว่า หนึ่งพัน ตัน ติดต่อกันมาหลายปีแล้ว ซึ่งเป็นตัวเลขมหาศาล ผลสำรวจล่าสุดของ ดับเบิลยู จี ซี ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า ก็ยิ่งยืนยันเทรนด์นี้ โดยบอกว่าธนาคารกลางส่วนใหญ่ เกินกว่า สอง ใน สาม หรือเกือบ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มีแผนจะซื้อทองคำเพิ่มอีกในอีก หนึ่งถึงห้า ปีข้างหน้า แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์สั้นๆ แม้แต่จีนที่ดูเหมือนจะชะลอการซื้อไปบ้าง ตอนที่ราคาสูงมาก ก็คาดว่าจะกลับมาซื้อต่อ หรืออย่างเยอรมนีก็มีข่าวทยอยขนทองคำกลับประเทศ ในบ้านเรากระแสนี้ก็ส่งผลเช่นกัน โดยเฉพาะการลงทุนในทองคำแท่งกับเหรียญโตถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นสูงสุดในอาเซียน นี่แสดงว่าคนไทยเองก็ยังเชื่อมั่นในทองคำมาก แม้ว่าราคาจะสูงขึ้นด้วยกัน แสดงว่าทั้งในระดับประเทศและระดับบุคคลเลย ทองคำยังเป็นที่นิยมมากๆ อีกประเด็นที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้กันคือ ทองคำสำรองไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ในประเทศตัวเองเสมอไป หลายประเทศฝากไว้ที่ศูนย์กลางการเงินโลก เช่น ที่ธนาคารกลางสหรัฐ สาขานิวยอร์ก ซึ่งเป็นห้องนิรภัยทองคำที่ใหญ่ที่สุดแห่งโลก หรือที่ธนาคารกลางอังกฤษในลอนดอน รวมถึงในสวิตเซอร์แลนด์ด้วย เหตุผลหลักๆ คือ เรื่องความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานสากลสูงสุด และความสะดวกในการทำธุรกรรม การเก็บไว้ที่ศูนย์กลางทำให้การซื้อขาย โอนย้าย หรือใช้เป็นหลักประกันคล่องตัวกว่ามาก และยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนต่างชาติด้วยว่า ทองคำมีอยู่จริงในที่ปลอดภัยจริง ๆ สรุปคือ แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ทองคำก็ยังคงเป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากสำหรับธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะในยุคที่ความผันผวนสูง การถือทองคำก็เหมือนการสร้างเกราะป้องกัน และกระจายความเสี่ยงไปในตัว และแนวโน้มที่ธนาคารกลาง โดยเฉพาะกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ จะยังคงสะสมทองคำต่อไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนตลาดทองคำโลกในระยะข้างหน้า ขอบคุณที่รับชมช่อง เค ที Invest นะครับ ฝากส่งกำลังใจ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ